สวัสดีค่ะ วันนี้มุกกี้มากับ vlog นะคะ ในส่วนของชีวิตใน London นะคะ มหาวิทยาลัยแล้วก็ที่พักนั่นเองนะคะ ไปชมกันเลย อันดับแรกนะคะ มุกกี้จะพาทัวร์ห้องของมุกกี้ก่อนค่ะ ไปชมกันเลย
ภายในห้องนะคะ ถ้าเดินเข้ามาเนี่ย ด้านนี้ก็จะเป็นครัวนะคะ ครัวเราก็มีทำอาหารโน่นนี่นั่นเนาะ อันนี้เราก็จะแบบเก็บพวกแบบของกินอะไรอย่างนี้เอาไว้นะคะ ตู้เย็นก็มีผลไม้ซะส่วนมากนะคะ มีเตาอบด้วยนะคะ ทำอาหารได้ มีจานชาม อันนี้จะเป็นมุมทานข้าวนะคะอันนี้กำลังรอทานอาหารเช้าจะมีพีช สตรอเบอรี่ แล้วก็ขนมปัง อันนี้ก็ขนมประปรายทั่วไปนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นโซนของตู้เสื้อผ้านะคะ นี่เป็นตู้เสื้อผ้า ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ ก็แค่แบบเปิดออกมาแบบแค่นี้ เสื้อผ้าก็ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าที่นี่มันหนาวก็ไม่ค่อยได้แต่งตัวอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นชั้นวางรองเท้านะคะ ห้องน้ำค่ะ อันนี้ห้องน้ำมันจะค่อนข้างเล็กนิดนึง เพราะว่า London ทุกอย่างแพงนะคะ ก็จะใหญ่มาก มันก็ไม่ค่อยมีที่อะนะ อันนี้ก็จะเป็นลาชูเล่ที่ใช้ประจำ อันนี้ Simple เขาบอกว่าที่นี่นะถ้าซื้อต้องซื้อในวิลโคที่บูธแพงมาก อันนี้แบบอันละหกสิบเจ็ดสิบบาท ถูกมาก อันนี้เป็นกันแดดนะคะ วาสลีน เป็นตัวล้างหน้าการนิเย่ อันนี้ก็เจ็ดสิบกว่าบาทเช่นเดียวกันนะคะ ถูก ถูกลืมนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ อันนี้ก็เป็นยาสระผมนะคะ นั่นแหละ อันนี้ก็ห้องน้ำผ่านไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของห้องนอนนะคะ จะเป็นเนี่ย กระจกนะคะ ให้ดูได้แต่งตัวได้เนาะ ก็จะเป็นเตียงค่ะ เตียง แล้วก็จะเป็นอันนี้หัวเตียงนะคะ มุกกี้ก็จะไม่ได้เอาอะไรไว้เยอะ ก็จะเป็นแบบผ้าปิดตา หวีผม แล้วก็นาฬิกาปลุกนะคะ ซึ่งอันนี้ก็วุงวิงกิ่งกล่องแก้วกันไปนะคะ นี่ก็จะเป็นเวลาเพื่อนมาพักอะไรอย่างเงี้ย นะคะ หลังจากนั้นก็เป็นปรินเตอร์นะคะ ข้างบนนี้ลืมบอกไปว่าขนตาปลอมทั้งหมดเนี่ยจะถูกเก็บอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ทั้งหมดเลยอยู่ด้านบนนะคะ ต่อไปนี้ก็เป็นอย่างที่บอกเนาะ cosmetic นะ ซึ่งเราก็เจาะลึกกันให้ดูแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่ทำงานของมุกกี้นะคะ ก็จะมีเก้าอี้เนี่ยเป็นโน้ตบุ๊กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า stationery อะอะไรอะเครื่องเขียน สมุดปากกาอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นบอร์ด ซึ่งมุกกี้ก็ค่อยๆเอามาเติมเนาะ ให้มันสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ
ต่อไปนะคะ มุกกี้จะพาไปดูในส่วนของมหาวิทยาลัยกันบ้างค่ะ อันนี้คือวิวที่เราสามารถมองเห็นได้จากการนั่งอยู่หน้าตึกสวยๆเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะเป็นทางเข้ามหาวิทยาลัยตรงข้ามจะเป็นตึกอีกตึกหนึ่งของมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนๆนั่งอยู่วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มุกกี้นะคะ Mookie Mukkarin ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูมหาวิทยาลัยของมุกกี้นะคะ ก็คือ University College London นั่นเองนะคะ ก็ตั้งอยู่ใกล้ๆสถานี Euston อยู่ใจกลาง London เลยนะคะ ก็นี่ให้ดูอันนี้เป็นห้องสมุดนะคะ จริงๆมันคือตึก แต่ว่าข้างในมันจะเป็นห้องสมุดนะคะ ใหญ่มากนะคะ แล้วก็วนไปเรื่อยมันก็จะแบบพื้นที่สวยนะคะ สังเกตว่าหน้าตรงตึกเนี้ยจะมีคนนั่งเต็มเลยค่ะ ถ้าช่วงแบบมีแดด คนจะมานั่งเยอะมากเลยนะคะ คนที่นี่ชอบแดด นี่ก็ไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะเป็นตึกแบบสถาปัตยกรรมแบบอังกฤษนะคะ แล้วก็ สวยอะ เดี๋ยวให้ดู แพนกล้องให้ดู ซึ่งอันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามหาวิทยาลัยมุกกี้จะเป็น คือมันกระจายอยู่รอบๆอาณาเขตตรงนี้หมดเลย ซึ่งคณะมุกกี้เนี่ยต้องเดินไปอีกประมาณ สิบ นาทีนะคะ ก็ถือว่าเป็นมหาลัยที่ใหญ่มากๆ ถ้าเทียบกับมหาลัยอื่นใน London นะคะ แล้วก็ คือส่วนมากจะอยู่ตามตึกที่กระจายกันอยู่อะค่ะ มันจะไม่ได้มีเหมือนแบบประเทศไทยที่แบบตึกวิศวะแบบใหญ่ๆอะไรอย่างงี้ มันจะไม่มีอย่างนั้นนะคะ เพราะที่ London ทุกอย่างแพง ค่ะ ก็อันนี้ให้ดูข้างหลังนี้นิดนึงนะคะ ก็ช่วงนี้เขาเพิ่งเปิดเทอมกันนะคะ ก็อาจจะแบบว่า คนไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพอเริ่มเรียนก็จะเยอะขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ดูข้างหน้านิดนึงแล้วกันเนาะ ช่วงนี้อากาศดีนะคะ ฝนไม่ตกเลย แล้วก็ข้างหลังเนี่ยให้ดูนี้จะเป็นโรงพยาบาลนะคะ ถ้าจำไม่ผิด คือมหาลัยมุกกี้มันก็จะเป็นแบบว่ามีสอนทุกอย่าง มันจะเป็นหมอ กฎหมาย รัฐศาสตร์ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ มันจะเป็น biochemical engineer อะไรคือมีทุกสิ่งอย่างนะ แล้วตึกใหญ่มากอะค่ะ เออที่นี่ก็ ที่ไปซื้อเสื้อมหาลัยมานะคะ เขาก็แบบว่าตื่นเต้นนิดนึงนะ เพราะว่า คนที่นี่คือมาจากทั่วโลกนะคะ แล้วก็มีคนอังกฤษเยอะ ส่วนมากก็เป็น native speaker นะคะ คณะมุกกี้นะ คือกดดันนิดนึงอะ แอบกดดันนะ เดี๋ยวให้ดู นี่คือคนเยอะมากเลย นี่โรงพยาบาล ถ้าจำไม่ผิด นะคะ ก็เป็นรถบัส คือมันถือว่าเป็น location ที่แบบ perfect ที่สุด อันหนึ่งในโลกนี้เลยนะสำหรับการมาเรียนมหาวิทยาลัย นะคะ นี่ คนชอบสับสนว่าที่นี่มันคือแบบ UCLA หรือเปล่า มันไม่ใช่นะนี่อยู่อังกฤษไม่ได้อยู่ลอสแองเจลิสโอเคปะ เออ แต่ว่า ก็เข้าใจนะคะก็มุกกี้มาเรียน United States Studies History and Politics นะคะ เพราะว่ามุกกี้ดู undergrad เอ่อ British American Studies นะคะแล้วก็มาเป็น postgrad นะคะ เป็น American Studies นั่นเอง ก็ประมาณนี้นะคะ ตึกข้างหลังเยอะมาก เฮ้ย วันนี้เรามา Sign Up Club กัน เดี๋ยวให้ดูคนเยอะมากเลย อ่ ที่ UCL นะคะ คนเยอะมาก ว้าว วันนี้ก็จะแบบมีคลับ มีชมรมอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรกันบ้างนะ ที่นี่เขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับงานแบบ community service มากๆ ถึงมากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าคนที่ต้องช่วยเหลือสังคมนะ อันนี้คือความสำคัญของการเรียนมหาลัยที่นี่นะคะ เดี๋ยวมุกกี้พาไป มากมายนะ คนเยอะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะคะของมหาวิทยาลัยมุกกี้นั่นเองค่ะ ติดตามชมกันได้ในคลิปต่อไปติดตามด้วยนะ Mookie Mukkarin ทั้ง Facebook Fanpage Instagram แล้วก็ YouTube Channel นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนชม vlog กันในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ